ยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ batman กันนะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโรมมิ่งแล้วก็เลนข้างนะครับ มาดู batman ป่ากันบ้างนะ ข้ามช่วง skill link อยู่ใต้คลิปนะ มาเริ่มที่ passive skill นะครับผมจะเป็นการวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ใกล้ศัตรูนะครับ แต่ว่าระยะมันค่อนข้างใกล้เลยนะ ไอ้ passive เนี้ยถึงจะทำงาน ต่อมาคือ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นการเตะออกไปรอบตัวศัตรูที่โดนเนี่ยจะได้รับ damage นะแล้วสุ่มหนึ่งตัวจากที่โดนจะได้รับ damage ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้โดนตัวเดียวเนี่ย ตัวนั้นจะโดน damage สองครั้งแบบการันตีนั่นเอง แต่ว่าถ้าใช้โดนหลายตัวเนี่ยมันจะสุ่มว่าจะออกอีกครั้งเนี่ยที่ใคร เอาละครับ ต่อมาคือ skill ที่สองนะครับ คือ Batarang เมื่อปาดาวกระจายออกไปจะติดสัญลักษณ์บนหัวนะ เมื่อเราทำ damage ซ้ำจาก skill ที่หนึ่งหรือว่าการตีธรรมดา หรือการกด ulti ใส่ศัตรู มันจะทำให้ศัตรูติด stun นะครับผม แล้วเมื่อหมดเวลานะครับ Batarang จะทำ damage ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง damage ครั้งที่สองเนี่ยมันจะทำ damage จาก เอช พี ที่หายไปนะ คือแรงเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี ที่หายไป ก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดนแรงนั่นเอง ถ้าเราโจมตีศัตรูในขณะที่ติดสัญลักษณ์ Batarang บนหัวนะครับ เราจะสามารถ regen เลือดได้คืนในหนึ่งฮิตแรกนะครับ ต่อมาคือ skill ultimate นะครับผม เอาล่ะการทำงานของมันคือเมื่อกดใช้งานภายใน หนึ่งจุดห้า วินาทีจะเข้าสู่สภาวะ wind walk นะครับผม สามารถเดินผ่าน creep คือไม่ปรากฏใน map นะครับผม แต่เมื่อเข้าใกล้ศัตรูศัตรูจะเห็นเป็นรูปแว่นขึ้นมานะ เหมือนเตือนว่าเราอยู่แถวนี้ แล้วเมื่อเข้าใกล้ศัตรูมากๆเนี่ย มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะ คือถ้าเกิดเราอยู่ในสภาวะใกล้ศัตรูมากเกินไป ขึ้นสัญลักษณ์นี้ครบสามวิ เราก็จะเปิดเผยตัวออกมาคือหลุดจากสถานะ wind walk นะครับผม แต่ว่ายังคงสามารถใช้ ultimate ในการเตะศัตรูที่ทำให้เกิด damage รุนแรงได้อยู่เหมือนเดิมนะ แล้วขณะที่เตะออกมาจะเป็นอมตะชั่วครู่นะครับ คล้าย skill สองของลอเรียวเลย แต่ว่าจะหน่วงกว่าคือใช้ยากนั่นเอง ต่อมาคือ combo นะครับ คือการเข้าสู่สภาวะ wind walk เข้าถึงเป้าหมาย จากนั้น skill สองไปให้โดนแล้วกด ulti ตามเข้าไปแล้วกด skill หนึ่งแล้วกดตีนะครับผม อันนี้คือหนึ่งเซตของมันจะค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะ ตัวบางๆแทบจะไม่รอดเลยนะ ถ้าโดนเต็ม combo นี้เข้าไป ส่วน rune ก็ใช้เจาะร้อย Assassinate นะครับ ส่วนพลังแฝงเลือกเอาได้เลย มันมีสองสายจะเป็นสีฟ้าหรือสีเหลืองก็ได้ ต่อมาคือ item นะครับ ก็ item ออกไปทาง damage ล้วนๆเลยนะครับ เพื่อจะได้ปิด kill หนึ่งตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น batman จะต้องเดินเกมไวมากๆนะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่กดข้ามมา ก็วันนี้เรามาเล่น batman ป่านะครับ มาอยู่ในที่ที่ควรอยู่สักทีนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะเอามาเล่นป่าจะต้องเดินเกมมากๆในช่วงต้นเกมนะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยถ้า late ไปมัน จะล้วงลำบากนะครับ เพราะว่าเขาจะเซตกันเป็นทีม แล้วก็มีโอกาสเข้าไปถึงตัว carry หรือ mage เขาได้ลำบากนะครับ ก็ช่วงต้นเกมอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับ เพราะว่าจะแรงกว่า skill สองนะครับผม แต่ว่าไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะอัพ skill สองนำนะ เพราะว่ามันจะช่วยลด cooldown แล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้ด้วย ช่วงต้นเกมนี่หมายถึงตอนเลเวลหนึ่งนะครับ มันจะฟาร์มได้เร็วกว่านะ ตอนอัพ skill หนึ่งเพราะ damage มันจ่ายออกมาได้เร็วกว่า skill สองก็โดยปกติแล้วนะ หลังจากเคลียร์ด้าน blue เสร็จเราก็มา take กลางนะครับ แต่ว่าอันนี้ลงแบบโซโล่นะครับ ไม่อยากมีปัญหากัน ก็เลยคิดว่าเดินฟาร์มในป่าของเราก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยไป take เขาใน wave อื่นๆก็ได้ ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปหา creep wave กับเพื่อนอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวป่าจะต้องมีตังค์เยอะพอประมาณเลยนะ ใช้ในการเดินเกม แต่ว่าในเกมนี้นะครับผมจะเป็นการ gank ซะส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ ก็ในช็อตนี้นะครับเรา gank สำเร็จในเลน carry นะครับเราเลยจะเข้าไปตอดป้อมนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยจริงๆอ่ะป่าเขาจบบนใช่ไหมแต่เขาอ่ะเดินตัดลัดลงมาจนถึงด้านล่างในช็อตช็อตนี้ แล้วเราอ่ะไม่ได้ดู vision ในตอนแรก กลายเป็นว่า เขามาเติมในจังหวะนี้แล้วก็เก็บเราไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช็อตพลาดนะครับ ก็กลับไป reset ฟาร์มกันใหม่นะครับผมก็ไปไล่เก็บ blue เก็บ red แล้วก็ไป gank ต่อนะ ก็ในเกมนี้จะ damage ขาดขาดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในทีมเราอ่ะมีโรมมิ่งถึงสองตัวด้วยกัน มีปัญหาทางเทคนิคตอนเลือกตัวกันนิดนึงนะ ก็กลายเป็นว่า damage หลักๆตกอยู่ที่เรา แล้วก็อีก สองตัวที่เหลือก็เป็น carry ลาวิลกับตูเลนนั่นเอง ก็ในจังหวะที่มี ulti นะครับ เรากด ulti เดินลาดตระเวนได้เลยนะครับ หาตัวที่ยืนแหลมออกมาแล้วก็อ้อมไป skill ใส่เขา ถ้าคนไม่ได้ทันสังเกตเนี่ย เขาจะไม่เห็นแว่นของเราขึ้นนะครับ เราก็อาศัยช่วงชิงจังหวะนั้นนั่นแหละ ในจังหวะที่ศัตรูเข้ามาลึกๆแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูยังอยู่แบบติดป้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้เขานะครับ เขาจะรู้ตัวนะครับว่าเราอยู่แถวนั้น ก็ในจังหวะเข้า teamfight นะครับ ก็พยายามเข้าหาตัวบางๆนะครับ ทุกตัวเลย แล้วถ้าเกิดไม่มีโอกาสที่จะจ่าย damage ได้แล้วเราก็เดินโฉบออกมาได้เลยนะ ถ้าเกิดศัตรูติดแบททาแรงอยู่บนหัว มันจะทำหน้าที่คล้ายๆ execute นะครับ ยิ่งศัตรูเลือดน้อยจะยิ่งช็อตแรงนะครับ ก็ยืน wind walk เดินไปเดินมาผ่านคงผ่าน creep อะไรก็ได้นะครับ เขาก็จะไม่เห็นเรานะครับ ตอนเราผ่าน creep ก็ในช็อตนี้ถือว่าพลาดนะครับ ผมจะปาไปโดนไฮยาเตะนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่ามันเข้าอลิสเต็มๆเลย ก็ยังดีที่สามารถเก็บ kill ซ่อมไปได้นะครับในช็อตช็อตนี้ แต่ว่าเอนโซมาเติมในจังหวะสุดท้าย แล้วก็เก็บทีมเราไปจำนวนมากเลยทำให้ช็อตนี้เอนโซเขาค่อนข้างรวยนะครับ หลังจากนี้เราต้องเพ่งเล็งที่เอนโซไว้ก่อนนะ เพื่อเบรกเกม คือจะเอา shutdown เขานั่นแหละเอาตังค์คืน ก็เนื่องด้วยแบทแมนนะครับ ถ้าเกิดเห็นใครอยู่เดี่ยวๆคนเดียว แล้วเป็น assassin มันค่อนข้างบางกว่าพวกตัวแท้งอยู่แล้วนะแบทแมนมีโอกาสที่จะเก็บตัวพวกนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ เพราะว่า damage ของแบทแมนค่อนข้างแรง damage ชุดหนึ่งสามารถปิดตัวบางๆได้แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนของเขาคอยขัดแข้งขัดขาเรานะ ก็จริงๆ batman จะเก่งตอนที่มี ulti นะครับ เพราะว่าเราจะมีโอกาสเปิดศัตรูได้ก่อน แล้วจังหวะที่เราเปิดศัตรูได้ก่อนนั้น จะทำให้เขาเจ็บมากๆ คือเกินครึ่งหลอดแน่ๆ เขาจะมีโอกาสสวนเราได้ต่ำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวเข้าไปแลกตรงๆเนี่ย เราจะเสียเลือดค่อนข้างมากนะครับผม เหมือนในช็อตช็อตนี้นะครับ เราปา skill ใส่เขาแล้วก็เข้าไปเตะแต่ละตัวนะครับ จากเลือดเต็มๆก็แทบตายกันเลยนะ โดนคนละชุด ถ้าเกิดมี damage จาก ulti มาช่วยเติมเนี่ย บอกเลยว่าตัวตัวนั้นตายแน่นอน เราจะเท red buff ให้ carry เราไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเราไม่ต้องฟาร์มมากนะครับ มี ulti ก็กดไป gank ได้เลยนะครับ เป็นการสร้างความกดดันให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาจะระแวงเราตลอดเวลานะ เพราะว่าเขาระบุตำแหน่งของตัวเราไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดเขาไม่อยู่ใกล้เรา ก็นั่นแหละครับสำหรับตัว batman มีอิสระในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับ ในการเดินใน map ศัตรูที่เดินมาจ้าเอ๋เรา เขาก็จะไม่เห็นเรานะ มันจะเห็นแค่แว่นของเราขึ้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเปิดเขาได้ก่อน ชัวร์ๆเพราะเขา skill ใส่เราไม่ได้ เว้นแต่ว่าเดินไปจ้าเอ๋กับเขาเป็นกลุ่มๆ แล้วเขามีแหวนอะอันนั้นก็ซวยไปนะ แต่ซะส่วนใหญ่ณช่วงต้นเกมเราก็ลาดตระเวนแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ได้แบบเดินไปจ้าเอ๋เขาขนาดนั้น เพราะว่าช่วงต้นเกมเขาจะยังไม่รวมกันเป็นกลุ่มเท่าไหร่นะ ต่างคนต่างแยกฟาร์มกันซะมากกว่า ก็ทำให้ batman ช่วงต้นเกมเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการจ่าย damage ที่รวดเร็วในการปิด kill แล้วก็สร้างแรงกดดันมหาศาลให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผม แต่ถ้าเกิดเข้าสู่กลางเกม late game นะครับ แล้วศัตรูกรุ๊ปกัน สี่ห้า ตัว มันเป็นช่วงฝันร้าย batman เลยนะครับ เพราะว่าตัวมันจะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ ในจังหวะที่ศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มๆเนี่ย มันจะหาโอกาสเข้าไปล้วงลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าเราล้วงพลาดปุ๊บ เราตายเลยนะครับ เพราะว่าแทบไม่มี skill หนีเลย ก็เหมือนในช็อตนี้นะครับ ผม skill พลาดหมดเลยนะครับ แล้วก็ skill หนีก็ไม่มีด้วยกลายเป็นว่ามอบเลยนะครับ ในช็อตช็อตนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เกิดมาถ้าเกิด buff blue ยังไม่เกิดนะครับ เราก็เดินลาดตระเวนไปได้เลยนะ ไปกดดันศัตรูเขาจะเสีย flicker จะเสีย ulti อะไรก็แล้วแต่แค่แว่นขึ้นถ้าเกิดเขาโลกนะครับ เหมือนในช็อตช็อตนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเขาไม่ใช้หมดขนาดนี้เขาก็ตายได้นะ นี่แหละครับทำให้ศัตรูฟาร์มไม่เป็นสุขนะครับ คืองานของเรานะครับผม ก็จะมีช่วงว่างอยู่ประมาณ สิบ กว่าวินะครับ ระหว่างนี้เราก็กลับมาฟาร์มได้นะครับผมในช่วงว่างๆ พอมี ulti ก็เดินออกไปลาดตระเวนใหม่นะครับทำอย่างนี้วนไปเลยนะครับผม ในเลนก็ไป take wave ก็ได้นะ แต่ในเกมนี้ผมไม่ได้ take เท่าไหร่ ก็เลยทำให้เงินในเกมนี้ผมไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆ ควรจะไป take wave ทุก wave ได้เลยนะสำหรับคนที่เล่นป่า ก็มันเป็นตัวต้นเกมนะครับ ต้นเกมทำได้เท่าไหร่ก็เอาเยอะๆไว้นะครับผมสำหรับตัว batman หลังจากฆ่าศัตรูได้แล้วเนี่ยก็ปล่อยให้เพื่อนเอาป้อมไปนะครับ แล้วก็ช่วยตีป้อมก็ได้นะ แต่ว่าในบางช็อตถ้าเกิดมันไม่ safe จริงๆ เราก็ไม่ต้องเข้าไปตีนะครับ มันตีแรงก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดโดนแบบ skill ขัดขึ้นมามันไม่มีทางหนีนะ ก็ยืน safe safe ไว้นิดหน่อย ปล่อยให้ carry ตีก็ได้นะครับ ก็ในช็อตนี้นะครับ เป็นประโยชน์ของการดู minimap นะครับ เมื่อสักครู่เอนโซเขาโผล่ด้านบนนะครับ ผมเลยแวบมาในตรงนี้ทันทีนะ ก็มีโอกาสฆ่าเขาได้ก็ฆ่านะครับผมเป็นการเบรกเกมนะครับ ก็จะทำให้เขาเดินเกมไม่ได้อย่างหนึ่งแหละแล้วเขาก็เก็บตังค์ได้ช้าลงนะครับเพราะว่าต้องไปรอ time out จนเกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองก็เหมือนเดิมนะครับ cooldown ulti โหลดเสร็จเมื่อไหร่ก็ใช้งานไปเลยนะครับผมเราก็เดินไปไหนมาไหนได้เลยนะผ่าน creep ก็ได้ศัตรูก็จะไม่เห็นเรา เนี่ยครับถ้าเกิดเดินไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมศัตรูก็เสีย flicker กันฟรีๆแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นการสร้างแรงกดดันให้ศัตรูแบบนี้แล้วใน teamfight เขาไม่มี flicker ใช้บอกเลยว่าเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเสีย skill หนีไปหนึ่ง skill นั่นเอง นี่แหละครับเดี๋ยวในช็อตนี้นะครับเราก็แปะ Batarang ในหัวของศัตรูเรียบร้อยแล้วเขาเลือดเหลือ low แล้วก็ปล่อยเขาไปได้เลยนะ เพราะว่าเขาใช้พุ่งในจังหวะที่เป็นอมตะไปหมดแล้วนั่นเองสำหรับตัวลิเลียนาก็ถ้ามีฮีโร่ที่มันสามารถเป็นอมตะได้ชั่วคราวนะครับมันก็หลบ Batarang ได้เหมือนกันนะก็ระวังส่วนนี้ไว้นิดนึงแต่ถ้าเกิดตัวไหนมันไม่ได้มีเราก็ปล่อยเขาตายเองได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จะปิด kill ได้ด้วยตัวเองก็ปิด kill นะแต่ว่าถ้าบางช็อตแบบต้องถอยแล้วแหละแล้วแบบเลือดเขาเหลือแค่ข้อเดียวแล้วติด Batarang บนหัวถ้าไม่ใช่ตัวแทงที่เกราะหนามากๆเนี่ยยังไงก็มีโอกาสตายสูงมากอยู่แล้วนะครับก็ในบางช็อตถ้าเสี่ยงๆนะครับก็ปล่อย Batarang ทำงานก็ได้นะครับไม่ต้องย้ำต่อยเขาให้ตายก็ได้ในบางช็อต บางทีการไล่เขาไปสุดอาจจะโดนสวนตายเองก็ได้นะครับเพราะว่าจังหวะที่เรา ulti ไปหมดแล้ว แบบหนึ่งเซตเต็มๆอ่ะเราก็จะไม่มี skill หนีอีกแล้วนะ skill หนีก็คือ skill ulti นั่นแหละครับมันสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้นะครับก็ใช้ในการพุ่งได้หนึ่งจังหวะข้ามกำแพงได้อันนั้นก็คือเป็น skill เดียวของแบทแมนแล้วแหละที่ดูมีสเกลการเคลื่อนที่ ก็เก็บพวก buff ที่จำเป็นก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บทั้งป่าก็ได้นะหลังจากนั้นเราก็กด ulti แล้วก็ไปเดินลาดตระเวนต่อได้เลยตัวไหนที่หลุดมาใน map ตัวตัวเดียวนะครับที่มาแยกดันแล้วเป็นตัวที่ไม่ได้หนามากนะครับเราก็สามารถเข้าไปโซโล่ได้เลยนะ ก็เรียกได้ว่าในช็อตช็อตนี้นะครับเห็นเอนโซอยู่เดียวๆเลยนะครับแล้วตัวเอนโซเป็นประเภท assassin นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะปิด kill เขาได้ในหนึ่งช็อตแน่นอน ก็รอลาดตระเวนนะครับรอใส่ skill ตัวบางๆเท่านั้นนะครับย้ำไว้เท่านั้นไม่อย่างนั้นเราปิด kill เขาไม่ได้ตัวตัวหนึ่งเขาอาจจะมาสวนเราจนตายได้นะครับเพราะว่าในจังหวะที่เราแบบจ่ายไปสุดเพื่อฆ่าศัตรูแล้วเนี่ยเราจะไม่มี damage สักพักเลยนะครับจนกว่า skill เราจะโหลดเสร็จ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราล้วงได้สำเร็จนะครับตัว damage ของทีมเขาจะตายลงอย่างแน่นอนเลยนะถ้าเราเข้าได้ถึงตัวพวกนั้นแล้วก็จ่าย skill ได้หนึ่งชุดเต็มๆก็มีโอกาสในการชนะเกมสูงมากเลยนะครับในช็อตช็อตนี้ศัตรูตายลงไปถึงสามตัวด้วยกันแต่เนื่องด้วย creep ยังไม่ดันนะครับทำให้ช็อตนี้เราต้องมาเก็บ object ใหญ่ก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับไปขึ้นบ้านอีกรอบนึง แล้วก็จุดเด่นของ batman อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเอามาป่า cooldown มันจะไวกว่าเลนข้างนะครับแล้วก็มีบูเล่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัวมันจะจ่าย skill ได้เรื่อยๆเลยนะครับรวมไปถึง damage ที่มันเสริมขึ้นมาจากดาบป่าเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับแล้วก็ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งนะครับศัตรูจะเดายากนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่ offlane เราก็ต้องเดินมาเคลียร์เลนตลอดเวลาถูกไหมเขาจะเดาเราได้นะครับว่าเราอยู่ประมาณไหนว่าเราต้องกลับมาเคลียร์ creep ในช็อตช็อตนี้ไม่งั้น creep จะชนป้อมเราจะเสีย creep wave อะไรทำนองนั้นนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในป่าเราจะอยู่ที่ไหนของ map ก็ได้ศัตรูไม่สามารถเดาได้นะครับ เราจะเดินเป็นอิสระนั่นเองอ่าพูดถึงข้อดีไปแล้วมาพูดถึงข้อเสียบ้างดีกว่ามันไม่มี sprint เล่นนะครับเนี่ยแหละข้อเสียใหญ่เลย ถ้าเกิดเรา skill พลาดไปแล้วมีโอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะวิ่งไล่ตามพวกนั้นได้ทันเพราะตัวเรามีแต่ damage ล้วนๆเลยมี ซี ซี ก็จริงนะจาก skill สองแต่ถ้าเกิดหลุดระยะของ skill สองออกไปแล้วอ่ะแทบจะไล่ตัวพวกนั้นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวดูในช็อตนี้นะครับเรียวม้าเลือดเต็มนะครับแล้วเราอ่ะติดเคียวนะในช็อตช็อตนี้แต่ว่าเราสามารถล้มเขาได้เลยเพราะว่า damage ของเรานั้นมันแรงมากทะลุหลอดกันเลยทีเดียวก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับใครอยากเอาเคียวมาช่วยเสริมก็ได้นะไม่ได้บังคับนะครับของมันไม่ได้ fix มากขนาดนั้นนะจะออกเป็นดาบแดงแบบ damage สุดจัดเลยก็ได้ก็ จี จี นะครับสำหรับเกมนี้ใครอยากเอา batman มาป่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่าจะต้องเดินเกมไวมากๆนะครับช่วงต้นเกมแล้วมี ulti เมื่อไหร่ก็พยายามไป gank ให้บ่อยมากที่สุดนะครับเพราะว่าจังหวะที่เรามี ulti เนี่ยเราสามารถปิด kill ตัวตัวหนึ่งได้ด้วยตัวเองได้ด้วยซ้ำนะหรือไม่ก็ถ้าเกิดไปอยู่กับเพื่อนเราเปิดให้เพื่อนก่อน stun ให้เพื่อนทำ damage ให้เพื่อนแล้วเพื่อนมาปิด kill ก็ได้อีกเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเลยช่วงกลางเกมไปแล้วเนี่ยศัตรูเริ่มกรุ๊ปกันเป็นกลุ่มกัน สี่ห้า ตัว batman มันจะเล่นลำบากนะครับเพราะฉะนั้นทำต้นเกมให้เยอะๆจน snowball ได้ยิ่งดีนะ snowball คืออะไรคือการสร้างความได้เปรียบตอนต้นเกมจนอีกฝั่งไม่สามารถสวนกลับเรามาได้ก็คือเราเล่นเกมม้วนเดียวจบคือไล่ฆ่าไล่เอาป้อม จบก่อนสิบนาทีอะไรทำนองนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นแนวแนวการเล่น batman ป่าของผมนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ